เสียงในใจห้องหทัยตอนที่หนึ่งข้ามภพในคืนฝน ฟ้าคำรามกลางราตรีสายฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน เจ้าอี้เฟยลืมตาตื่นขึ้นมา ไม่ใช่ในห้องเล็กๆที่เธอเคยอยู่ในโลกปัจจุบันแต่เป็นเรือนเก่าหลังหนึ่งมีตะเกียงน้ำมันส่องแสงริบหรี่ กลิ่นสมุนไพรจีนลอยอบอวน เธอยกมือขึ้นสัมผัสหน้าตนเอง ไม่ใช่เธออีกแล้วแต่คือ เจ้าอี้เฟย ตัวละครในนิยายที่เธอเคยอ่าน นี่มัน เรื่องหทัยจันทราไม่ใช่หรือ ข้าไม่อยากตายตอนบทที่สามนี่นา เสียงความคิดผุดขึ้นมาในใจเธอทว่าเบื้องข้างมีสาวใช้ตกใจสะดุ้งหันมามอง คุณหนู เมื่อครู่ท่านะว่าอะไรนะ บทที่สามอะไรหรือเพคะ นางเบิกตากว้างไม่จริงน่า เสียงในใจเราทำไมเขาได้ยิน ตอนต่อไปตอนที่สอง จุด เสียงที่ไม่มีใครบอก ความคิดเล็กน้อยของนางเช่น อีกเดี๋ยวพ่อจะล้มจากม้าเพราะสายบังเหียนขาด ทำให้ครอบครัวช่วยแก้ไขเหตุการณ์ได้ทัน และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาโชคชะตาของบ้านสกุลเจ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงใจในห้องหทัยตอนที่สองเสียงที่ไม่มีใครบอกเช้าวันถัดมาหลังคืนฝนซัดหนักเจ้าอี้เฟยลืมตาตื่นขึ้นท่ามกลางกลิ่นดินชื้นและอากาศเย็นชื้นที่เล็ดลอดเข้ามาทางหน้าต่างไม้เก่าๆแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านบานหน้าต่างทำให้ฝุ่นละอองลอยระยิบระยับไปทั่วห้อง เธอเอามือกุมศีรษะความจริงเมื่อคืนนั้นยังชัดเจนเธอไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันอีกแล้วแต่กลับมาอยู่ในร่างคุณหนูเจ้าที่ในนิยายเธอเคยอ่านและจะต้องตายในบทที่สาม หัวใจเธอสั่นระรัวไม่จริงใช่ไหมนี่ฉันต้องตายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเหรอ สาวใช้คนสนิทเสี่ยวหลินรีบเข้ามาพร้อมถาดน้ำชาแต่มือกลับสั่นพรืดจนชาแทบหก คุณหนูท่านะว่าอะไรนะตายในอีกไม่กี่วันอีเฟยสะดุ้งเฮือกหันขวับมองอีกฝ่ายด้วยตาโตอะเอ๊ะ เสี่ยวหลินเจ้าได้ยินสิ่งที่ข้าคิดหรือเสี่ยวหลินหน้าถอดสียกมือปิดปากพึมพำท่านไม่ได้พูดออกมาแต่ข้าได้ยินชัดเจน อีเฟยเย็นว่าไปทั้งร่างความจริงที่ไม่อยากยอมรับได้ชัดเจนแล้วเสียงความคิดในใจของเธอถูกคนรอบข้างได้ยิน ช่วงบ่ายขบวนม้าของสกุลเจ้าเตรียมออกเดินทางไปติดต่อการค้ากับสกุลเหอท่านพ่อของอีเฟยเจ้าหอย่งเทียนขึ้นม้าสีน้ำตาลตัวใหญ่แต่ทันใดนั้นอีเฟยเหลือบเห็นสายบังเหียนเส้นหนึ่งขาดรุ่ยจนแทบจะหลุด อีกเดี๋ยวท่านพ่อจะตกม้าแน่เสียงในใจของเธอดังก้องทุกคนที่ยืนอยู่รอบลานต่างหันขวับไปยังม้าทันทีชายรับใช้สองคนพุ่งเข้าไปคว้าบังเหียนไว้ก่อนที่มันจะขาดลงจริงๆ เจ้าหอย่งเทียนตกตะลึงมองบุตรสาวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปอีเฟยเจ้าเห็นได้อย่างไร อี้เฟยชะงัก ข้าจะตอบยังไงดีล่ะ จะบอกว่าเพราะเคยอ่านในนิยาย บาไปแล้ว แต่เสียงในใจนั้นก็เล็ดลอดไปให้ทุกคนได้ยินอยู่ดี บ่าวไพร่พากันฮือฮาเจ้าหอย่งเทียนยิ่งขมวดคิ้ว เขาไม่เข้าใจแต่ก็รู้ว่าบุตรสาวคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คืนนั้นอี้เฟยนั่งกอดเขาอยู่ริมเตียง ใจเต้นแรงด้วยความกังวลเสียงใจของเธอพรั่งพรูออกมาไม่หยุด ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกคนจะต้องรู้หมดแน่ว่าข้าไม่ใช่คุณหนูเจ้าจริงๆ ข้ากลัวเหลือเกิน ทว่าที่มุมเรือนเงาหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ ชายหนุ่มในชุดเกราะดำดุจเหล็กเขาคือแม่ทัพหลี่เหวินอี้ที่บังเอิญมาได้ยินเสียงใจของนางเข้าเต็มเต็มดวงตาคมกริบสะท้อนแววครุ่นคิด นางผู้นี้เพราะเหตุใดถึงรู้อนาคตได้ เสียงฝนที่ยังตกปรอยปรอยกลายเป็นบทเพลงกลบความเงียบในใจของทุกคนเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา และตัวอี้เฟยเองยังคงไม่รู้เลยว่าโลกใบใหม่ที่เธอก้าวเข้ามามันกำลังเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเพราะเสียงใจของเธอเอง ตอนถัดไป ตอนที่สามโชคชะตาเริ่มเปลี่ยน เหตุการณ์ที่เคยเป็นโศกนาฏกรรมตามต้นฉบับนิยาย เริ่มถูกเปลี่ยนไปทีละน้อยจากเสียงใจของอี้เฟย นางไม่รู้เลยว่าทุกคำที่คิดกำลังร้อยเรียงเส้นทางใหม่ให้ครอบครัวและชีวิตของตนเอง เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่สาม โชคชะตา เริ่มเปลี่ยนรุ่งเช้าวันถัดมา เรือนสกุลเจ้าครึกครื้น ด้วยงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อรับแขกจากสกุลเหอ ตามเนื้อเรื่องเดิมในนิยายวันนี้ คือวันที่น้องสาวต่างมารดาของอี้เฟย จะถูกลอบวางยาและเสียชื่อเสียง เป็นจุดเริ่มต้นหายนะ ของสกุลเจ้า แต่อี้เฟยที่นั่งอยู่ข้างๆ กลับได้ยินเสียงใจตัวเอง ผุดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ โอ้ย นี่มันฉากวางยาน้องสาวในงานเลี้ยงนี่นา ทุกคนที่อยู่รอบโต๊ะชะงัก เงียบกริบไปครู่หนึ่งก่อนสายตาทุกคู่จะหันไปจับจ้องที่ถ้วยชาของคุณหนูรองเจ้าอี้หยาบ่าว คนหนึ่งรีบคว้าถ้วยไปตรวจสอบ และก็จริง พบผงแปลกปลอมที่มีพิษร้ายแรงซ่อนอยู่ อี้เหยาตัวสั่นงันงก น้ำตาคลอเบ้า จับมือพี่สาวแน่น พี่ใหญ่ หากไม่มีท่านวันนี้ ข้าคง เสียงซุบซิบดังก้องทั่วทั้งเรือน ทุกคนเริ่มมองอี้เฟยในแง่ใหม่นางที่เคยเป็นคุณหนูอ่อนแอไร้ค่า กลับกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตตระกูลแต่ในใจ อี้เฟย กลับสั่นระรัว แย่แล้ว นี่เรากำลังเปลี่ยนโครงเรื่องจริงๆใช่ไหม ตอนถัดไป ตอนที่สี่สายตาของเขา แม่ทัพหนุ่มผู้เย็นชา หลี่เหวินอี้ เริ่มเฝ้าจับตามองอี้เฟยอย่างใกล้ชิด เขาได้ยินเสียงใจที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความล่วงรู้ อนาคต จนหัวใจแข็งกระด้าง เริ่มสั่นไหว เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่สี่สายตาของเขา ในงานเลี้ยงวันนั้นหลี่เหวินอี้ยืนอยู่มุมห้องดวงตาคมราวกับดาบส่องมองอี้เฟยไม่วางตา เสียงใจของนางดังเข้ามาในหูเขาอย่างต่อเนื่อง ชายผู้นี้หล่อชะมัดถึงจะเย็นชาแต่ก็เท่มาก เอ๊ะไม่ได้สินี่มันพระเอกของเรื่องนี่นา ดวงตาที่เคยเฉยชาของแม่ทัพหนุ่มกระตุกวูบหนึ่ง ริมฝีปากแข็งกร้าวเกือบจะคลี่ยิ้ม แต่เขาก็ข่มไว้พลางคิดในใจ ผู้หญิงนางนี้รู้จักอนาคตของเขาด้วยหรือ ทุกก้าวที่นางเดินเสียงใจราวกับบทกวีที่ชวนให้เขาอยากฟังต่อไปอีกเรื่อยๆ ในค่ำคืนนั้นหลี่เหวินอี้ยืนใต้ต้นพลัมมองฟ้าดาวที่ส่องสว่างขณะที่เสียงในใจของอี้เฟยยังดังวนเวียนอยู่ในหู พระเอกคนนี้ต่อไปจะเป็นสามีของเราใช่ไหมนะ หัวใจที่เย็นชามานานสั่นสะท้านไปทั้งดวง ตอนถัดไป ตอนที่ห้าความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย อี้เฟยยังไม่รู้เลยว่าคนรอบข้างทุกคนได้ยินเสียงใจของเธอหมดแล้ว นางยังคิดว่าเป็นเพียง โชคบังเอิญ ที่ทำให้รอดพ้นเหตุการณ์ต่างๆ แต่ความจริงกลับเริ่มก่อตัวเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ห้าความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย หลายวันผ่านไปอี้เฟยยังคงใช้ชีวิตตามปกติแต่ทุกครั้งที่นางคิดอะไรเสียงนั้นก็ดังก้องไปทั่วห้อง ดีนะที่ข้าไม่ได้เผลอพูดออกไป บ่าวไพร่รอบข้างทำหน้าเก้อเขินหันไปสบตากันแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงความจริงนี้ เพราะทุกคนต่างได้ยินแล้วและต่างรู้ว่ามันคือสิ่งพิเศษเหนือธรรมดา ท่านพ่อเจ้าหอย่งเทียนจ้องลูกสาวเงียบๆในใจเขามีทั้งความหวาดหวั่นและภาคภูมิ เขารู้ว่าเสียงใจของอี้เฟยคือสิ่งที่อาจนำพาสกุลเจ้าให้รอดหรือพังได้ในเวลาเดียวกัน แต่ไม่มีใครปริปากบอกนาง ตอนถัดไป ตอนที่หกบทเพลงที่ไม่เปลี่ยนไป เสียงในใจของอี้เฟยฮัมเพลงจากโลกเดิมโดยไม่รู้ตัว เป็นทำนองที่ไม่มีใครร้องมานาน แต่กลับไปสะกิดบางความทรงจำในใจแม่ทัพหนุ่มอย่างลึกซึ้ง เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่หกบทเพลงที่ไม่เปลี่ยนไปในยามค่ำคืน อี้เฟยนั่งริมหน้าต่างมองดวงจันทร์พลางฮัมเพลงที่เคยร้องบ่อยในโลกเก่า อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปาก แต่เป็นเสียงในใจที่เต็มไปด้วยความคิดถึง และโดดเดี่ยวหลีเหวินอี้ที่บังเอิญผ่านมาหยุดชะงัก ดวงตาคมฉายแววสั่นไหวทำนองนั้น เขาเคยได้ยินจากมารดาผู้ล่วงลับ เมื่อยังเด็ก เพลงที่ไม่มีใครร้องมาเนิ่นนานหัวใจแข็งกระด้าง ของแม่ทัพหนุ่มถูกคลายด้วยเสียงใจของนาง เขาแหงนมองฟ้าเงียบๆ แต่ในหูยังคงได้ยินเสียงเพลงจากหัวใจ นางก้องกังวานไม่หยุด ตอนถัดไป ตอนที่ เจ็ด คำเตือนที่ก้องกังวาน อี้เฟยคิดถึงเหตุการณ์ในนิยายตอนมีคนลอบวางยาพิษ และเสียงใจของนางดังขึ้นทำให้ครอบครัวรีบระวังจนช่วยชีวิตทุกคนไว้ได้ เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ เจ็ด คำเตือนที่ก้องกังวานค่ำวันงานเลี้ยงใหญ่ในเมืองผู้คนมากมายมาชุมนุมในจวนสกุลเจ้า อีเฟยนั่งนิ่งแต่ใจกลับเต้นแรง นี่มันฉากที่มีคนลอบวางยาพิษในตะเกียงน้ำมันนี่นา ถ้าไม่ระวังทุกคนต้องตายแน่ ทันใดนั้นคนรับใช้หลายคนรีบค้นตะเกียง และพบผงประหลาดซ่อนอยู่จริงๆ ความโกลาหลเกิดขึ้นทุกสายตาหันมาที่อีเฟยเธอเหงื่อแตกซิกขณะในใจยังพร่ำคิด แย่แล้ว นี่ข้าพูดเสียงคิดออกมาอีกแล้วหรือ แต่เพราะเสียงนั้นครอบครัวและแขกเหรื่อรอดพ้นหายนะอีกครั้ง ตอนถัดไป ตอนที่แปดใจที่ไม่เคยปิดบัง หลี่เหวินอี้เริ่มสงสัยว่าเหตุใดนางจึงรู้ทุกสิ่ง แต่กลับรู้สึกอบอุ่นกับเสียงใจที่เต็มไปด้วยความจริงใจอย่างไม่ปิดบัง เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่แปดใจที่ไม่เคยปิดบัง ท่ามกลางแสงจันทร์อี้เฟยนั่งอยู่ในสวนเสียงใจนางพรั่งพรู ทำไมเขาดูเย็นชาแต่จริงๆกลับอบอุ่น ถ้าเขาอยู่ใกล้ตลอดไปก็คงดี หลี่เหวินอี้ที่ซ่อนกายอยู่เบื้องหลังต้นพลัมถึงกับนิ่งไป ริมฝีปากที่ไม่เคยยิ้มคลายออกเล็กน้อย ความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับผู้ใด เริ่มก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ต้องการแค่คำตอบว่า นางเป็นใคร อีกต่อไป แต่กลับอยากฟังเสียงใจนี้ให้นานที่สุด ตอนถัดไป ตอนที่เก้าความใกล้ชิดที่ห้ามไม่ได้ ทุกครั้งที่ใกล้ชิดเสียงใจอี้เฟยเผยความเขินอายและความชอบที่มีต่อแม่ทัพหนุ่ม ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งไม่อาจห้ามได้ เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่เก้าความใกล้ชิดที่ห้ามไม่ได้ วันหนึ่งอี้เฟยถูกโจรลอบทำร้ายระหว่างออกไปนอกจวน หลี่เหวินอี้เข้ามาขวางกั้นด้วยร่างสูงใหญ่ เสียงดาบปะทะกันดังลั่น อี้เฟยซุกอยู่ในอ้อมแขนเขาใจเต้นแรงจนความคิดพรั่งพรู ใกล้เกินไปแล้ว อย่าให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงสิ ข้าจะเป็นลมอยู่แล้ว หลี่เหวินอี้ที่ได้ยินทุกถ้อยคำกลับเผลอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน ทำให้อี้เฟยมึนงงไปทั้งตัว ตอนถัดไป ตอนที่สิบเงามืดของชะตา หายนะครั้งใหญ่ในนิยายกำลังใกล้เข้ามา อี้เฟยเชื่อว่าตนสามารถเปลี่ยนมันได้ แต่เงามืดของโชคชะตากลับกดดันทุกคนจนถึงขีดสุด เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่สิบเงามืดของชะตา คำพยากรณ์ในนิยายบอกว่าสกุลเจ้าวจักถูกกวาดล้างด้วยข้อหากบฏในวันนี้ อีเฟยนั่งตัวแข็งเหงื่อท่วม ไม่ ครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครตายเหมือนในเรื่องอีกแล้ว เสียงใจดังสะท้อนไปทั่วจวนทุกคนที่ได้ยินต่างขวัญหนีหลี่เหวินอี้ยิ่งจับดาบแน่นคำประกาศกวาดล้างจากราชสำนักดังขึ้น แต่ด้วยการเตือนล่วงหน้าของอี้เฟยทำให้เจ้าหอย่งเทียนเตรียมการทัน รับมือเหตุการณ์และรอดพ้นหายนะที่ควรจะเกิดขึ้น โลกที่นางก้าวเข้ามากำลังเปลี่ยนชะตาอย่างสิ้นเชิง ตอนถัดไป ตอนที่ สิบเอ็ด ความจริงที่นางไม่รู้ ครอบครัวและพระเอกต่างรู้แล้วว่าอี้เฟยไม่ใช่คุณหนูเดิม แต่เป็นผู้ล่วงรู้ชะตาเพราะเสียงใจเปิดเผยทุกอย่าง เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ สิบเอ็ด ความจริงที่นางไม่รู้อี้เฟยนั่ง ทานอาหารกับครอบครัว ใจคิดอย่างโล่งอก ดีจริงที่ไม่มีใครรู้ว่าข้ามาจากโลกอื่น แต่ทุกคนรอบโต๊ะกลับก้มหน้าหลบสายตา เพราะจริงๆแล้ว ทุกคนได้ยินมานานแล้ว สายตาหนักอึ้งของท่านพ่อกับน้องสาวสะท้อนความจริง พวกเขารู้หมดทุกอย่าง แต่ไม่เคยปริปากบอกเพียงเก็บงำไว้ในใจ เพราะเสียงใจของอี้เฟย คือสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำลายตอนถัดไป ตอนที่ สิบสอง รักที่ถูกเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจ เสียงใจของอี้เฟย พรั่งพรูความรักต่อแม่ทัพหนุ่มโดยไม่รู้ตัว และทั้งบ้านรวมถึงเขาเองก็ได้ยินพร้อมกัน เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ สิบสอง รักที่ถูกเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจค่ำวันหนึ่ง อี้เฟยนั่งมองหลี่เหวินอี้ฝึกดาบ ใบหน้าแดงซ่านโดยไม่รู้ตัว ทำไมข้าถึงชอบเขามากขนาดนี้นะ หัวใจเต้นแรงเหลือเกิน ความเงียบเข้าปกคลุมสวน ทุกคนที่อยู่รอบข้างรวมถึงแม่ทัพหนุ่มหยุด ชะงักหลี่เหวินอี้หันมามองนางตรงตรงสายตาไม่หลบเลี่ยงอีกต่อไป ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นถูกเปิดเผยอย่างสิ้นเชิงโดยเสียงใจของนาง ตอนถัดไป ตอนที่ สิบสาม เมื่อเสียงใจไม่อาจช่วย เหตุการณ์ไม่คาดคิดที่ไม่มีในนิยายเกิดขึ้น ทำให้อี้เฟยไม่สามารถรู้อนาคตอีกต่อไป ทุกคนเริ่มตระหนักว่าเสียงใจไม่ได้ช่วยเสมอไป เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ สิบสาม เมื่อเสียงใจไม่อาจช่วยศัตรูใหม่ที่ไม่เคยปรากฏในเรื่องยกทัพมาถึง อี้เฟยหน้าซีดเผือด นี่มันไม่ใช่เรื่องที่ข้าเคยอ่าน ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว เสียงใจสะท้อนความหวาดหวั่น ทำให้ทุกคนตระหนักว่านางไม่อาจทำนายอนาคตได้ตลอดไปอีกต่อไป ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและพลังของตนเอง หลี่เหวินอี้จับมือนางแน่น ครั้งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า ตอนถัดไป ตอนที่ สิบสี่ หัวใจที่แท้จริง แม้ไร้เสียงทำนายอนาคต พระเอกเลือกที่จะเชื่อใจนางด้วยหัวใจของเขาเอง เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ สิบสี่ หัวใจที่แท้จริงกลาง สนามรบอี้เฟยยืนเคียงข้างหลี่เหวินอี้ แม้เสียงใจไม่อาจบอกอนาคต แต่หัวใจของนางยังคงมุ่งมั่น ถึงข้าจะไม่รู้อะไรอีกต่อไป แต่ข้าจะสู้ไปกับเขา หลี่เหวินอี้ยิ้มบาง ดึงนางเข้าสู่อ้อมแขน ต่อให้เจ้าไร้พลังล่วงรู้ข้าก็ยังเลือกเจ้า ในที่สุดความรักที่แท้จริง ไม่ต้องอาศัยสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เกิดจากหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อกันตอนถัดไป ตอนที่ สิบห้า เสียงสุดท้ายในหัวใจ ความจริงเปิดเผย ทุกคนได้ยินเสียงใจนางมาตลอด แต่ไม่เคยคิดจะบอก เพราะสิ่งนั้นคือ ตัวตนแท้จริงที่พวกเขารักและยอมรับ เรื่อง เสียงใจในห้องหทัย Whisper of the Heart ตอนที่ สิบห้า เสียงสุดท้ายในหัวใจวันที่สงครามยุติ ท้องฟ้าโปร่งใส อี้เฟย เดินเคียงข้างหลี่เหวินอี้ ใจสงบ ลงนางเอ่ยในใจ สุดท้าย พวกเขารู้มาตลอดว่าข้าไม่ใช่คุณหนูเจ้าเดิม ทุกคนรอบกาย ยิ้มอ่อนแสง แววตาอบอุ่น หลี่เหวินอี้ประคองมือนางมองด้วยสายตาแน่วแน่ เสียงใจของเจ้า คือเสียงที่ข้าต้องการฟังไปชั่วชีวิต อี้เฟยน้ำตาคลอเบ้า ใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่สำคัญแล้วว่าทุกคนจะได้ยินหรือไม่ เพราะนี่คือเสียงจากหัวใจแท้จริงของเธอ และนี่คือบทสรุปแห่งชะตาใหม่ ที่เขียนขึ้นด้วยเสียงใจที่ไม่มีวันถูกปิดบังจบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดตอนเราลงคลิปใหม่